ลองคิดดูว่าคนที่ไปฟ้องเนี่ยตอแหลขนาดไหน ใช่ป่ะ โอ้ การใช้การติดต่อไปหลอก สร้างเรื่องหลอกคนอื่นเขาก็นอนอยู่ตรงนี้ยังไม่นั่นอะไรเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเตือนไว้แล้วไงดิ้นรนแล้ว นะ ตั้งแต่ หน้า ฝั่งหน้าจวน ฝั่งโรงพัก เข้าไปแล้วไม่รับแจ้ง ใช่ป่ะ ไอ้ห่าเจ้า หน้าที่ แจ้งไม่รู้อะไรเลยนะ แล้วอีกอย่างที่โพสทุกวันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความสร้างความเสียหายผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าป้องกันตัวแล้วมันยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้ ฮะ นายกรัฐมนตรีและ ฝ่ายกระทรวงทุกภาค กระทรวงกลาโหมและกระทรวง ยุติธรรมความยุติธรรม ใช่ป่ะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองในชุมชนนี้ สร้างปัญหา และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฮะ ไปปิดหูปิดตา ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้วงผู้ว่ายังไม่รู้